เดี๋ยวแม่ชนจักรยาน
สงสัยพวกจนๆมันมองไม่เห็นรถแพงๆหรอกมั้งคะคุณแม่
พอได้นั่งรถหรู หัวสูง มองคนอื่นต่ำว่างั้นเถอะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ฉันขับรถหรูเลยนะ
จะเอารถฉันไปไหน Lovely Family TV
น้ำไปตักเอาเองนะฉันปวดขาพอดีวันนี้ลูกค้าเยอะฉันขี้เกียจเดิน
ได้จ้ะป้า
แม่
อ้าวบีม
แม่คิดถึงจังเลย
จ้าลูกรักของแม่
เฮ้ย มองอะไร
เปล่าครับพี่ ถูก
นี่แม่ถามจริงๆมาทำไมกันเนี่ย
พอดีพรุ่งนี้พี่เดี่ยวเขาจะไปเสนองานโครงการระดับร้อยล้านเลยนะคะแม่
ฮะร้อยล้านเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ไอตัวเล็ก มองอย่างเงี้ยมองอะไร
เปล่าครับ
เฮ้ย
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่ล่ะลูก
เกี่ยวสิคะแม่ พอดีพวกเราอยากจะขอยืมเงินแม่ไปเช่ารถหรูเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่จะได้งานนี้นะคะ
ใช่ครับ ขับรถหรูไปเสนองาน ดีกว่าปั่นจักรยานไปซื้อปาท่องโก๋นะครับ
แต่แม่ไม่มีเยอะขนาดนั้นนะสิ
ไม่เห็นยากแม่ก็เอาร้านนี้ไปจำนำสิ
เฮ้ยแล้วถ้าโดนยึดแม่จะเอาร้านที่ไหนขายของ
แม่ งานนี้ผมได้กำไรเกือบห้าสิบล้าน ต่อให้แม่ไม่ขายของ ชาตินี้ทั้งชาติ แม่ก็ใช้เงินไม่หมดหรอก
จริงหรือเปล่าลูกเขยสุดที่รักของแม่
จริงค่ะแม่ถ้าแม่ไม่เชื่อพรุ่งนี้แม่ไปด้วยก็ได้นะ
ได้ได้แม่ไปด้วยไอ้ตัวเล็กรีบกินเร็วๆฉันจะเอาร้านไปจำนองฉันจะรวยแล้วโว้ยแหมพอได้นั่งรถหรูชีวิตมันดูสู้ซ่าจังเลยนะลูก
สักคันไหมล่ะคะแม่
อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ลูกเขยของแม่จะซื้อให้หรือเปล่า
รอให้ได้งานนี้ก่อนครับแม่ ซึ่งมันก็ได้แน่ๆ ถึงตอนนั้นแม่อยากได้กี่คัน ผมก็จัดให้ครับ
แหมชื่นใจจริงๆเลย เดี๋ยวแม่ชนจักรยาน
มิวเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไร เฮ้ย รถเช่ามาด้วย เฮ้ย ตัวเล็ก ขับรถยังไงเนี่ย
ใช่ แกไม่เห็นรถฉันเหรอ
สงสัยพวกจนๆ มันมองไม่เห็นรถแพงๆหรอกมั้งคะคุณแม่
นี่ พวกคุณร่ำรวยมาจากไหนคะถึงได้มาฉอดฉอดใส่ฉัน พวกคุณต่างหากที่เป็นคนเปิดประตูรถมาชนฉัน
น้อยอีพวกคนจน แกคิดว่าฉันอยากจะเอารถหรูมาแปดเปื้อนพวกแกเหรอชดใช้ฉันมาซะดีๆ
คุณแม่คะ ไอ้พวกขับจักรยาน มันจะมีเงินมาชดใช้พวกเราเหรอคะ
หืมคำก็ดูถูกสองคำก็ดูถูกคิดว่าตัวเองนั่งรถหรูแล้วมันจะอยู่สูงกว่าคนอื่นเหรอ
<laughs> ก็ประมาณนั้นละมั้งคะ
อ๋อพอได้นั่งรถหรูหัวสูงมองคนอื่นต่ำว่างั้นเถอะ โถเอ้ยพวกอีกาลืมรังไส้เดือนลืมดิน
หืมนี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ฉันขับรถหรูเลยนะ
จะเอารถฉันไปไหน
ไปเถอะเดี๋ยวไปกำเงินร้อยล้านกัน
ไปค่ะที่รัก
ไปครับ
ดูเขาทำกับรถเราสิ
แม่ครับ ที่ผมบอกว่าผมได้งานแน่นอน เพราะว่าน้องฟ้าคนนี้ คนที่ประสานงานให้ผม เขาเป็นรุ่นน้องที่คณะผมครับ
โชคดีจริงๆเลยนะเดี่ยวที่หนูมีรุ่นน้องที่เกื้อกูลหนูแบบนี้
ครับแม่ เออ น้องฟ้าจ๋า
ค่ะพี่เดี่ยว
เอกสารเรียบร้อยไหมจ๊ะ
เท่าที่ฟ้าตรวจสอบเบื้องต้นไม่น่ามีปัญหาค่ะ
คุณฟ้าคะ
คะ
ระหว่างแลมโบกินีกับเฟอร์รารี่คุณฟ้าว่าป้าเหมาะกับรถรุ่นไหนคะ
เรื่องรถฟ้าไม่ค่อยสันทัดนะคะ พอดีที่บ้านฟ้าขับแต่จักรยาน
อะไรกันคะคุณฟ้า รวยอย่างคุณฟ้าเนี่ยนะคะ ขับจักรยาน มันไม่ดูเชยไปหน่อยเหรอคะ
ไม่เชยหรอกค่ะ เป็นการประหยัด ลดมลพิษ ลดโลกร้อนค่ะ
อ๋อ ค่ะคุณฟ้า
บีมแบบนี้แหละเขาเรียกว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด ไม่เหมือนกับ
คุณแม่
ทำไม อึ้งกันเลยเหรอคะ คุณคนรวย
แกมาทำไม
พี่มิ้ว เข้ามาเร็ว
ไม่เป็นไร พี่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เออคุณฟ้าคะ คุณฟ้ารู้จักกับมันด้วยเหรอคะ
ๆ รู้จักสิคะ ก็นี่คือคุณจิรายุ เจ้าของโครงการหนึ่งร้อยล้าน พี่ชายของฟ้าเองค่ะ
หลานฉัน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่มิ้ว พี่ออม
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เขาแค่เอารถจักรยานพี่ ไปทิ้งลงถังขยะ
เฮ้ยตัวเล็กขับรถยังไงเนี่ย
ใช่ แกไม่เห็นรถฉันเหรอ
สงสัยพวกจนๆ มันมองไม่เห็นรถแพงๆหรอกมั้งคะคุณแม่
คิดว่าตัวเองนั่งรถหรูแล้วมันจะอยู่สูงกว่าคนอื่นเหรอ
ก็ประมาณนั้นละมั้งคะ
โถเอ้ย พวกอีกาลืมรัง ไส้เดือนลืมดิน จะเอารถฉันไปไหน
ขอโทษครับขอโทษครับน้องฟ้าให้โอกาสพี่เถอะนะถ้าพี่ไม่ได้งานนี้พี่ไม่เหลืออะไรเลยน้องฟ้า
ใช่ค่ะ เราอุตส่าห์ไปลงทุนเช่าชุด เช่ารถมานะคะ
ป้าก็เอาร้านไปจำนองไว้ค่ะ ถ้าไม่มีร้านป้าก็ไม่มีอะไรทำกินแล้วค่ะ
เห็นนี่ไหมคะ
เห็นครับทำไมครับน้องฟ้า
ความดีมีแค่หนึ่งเดียว แต่พวกคุณไม่ใช่คนดี ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
น้องฟ้าพี่ขอร้องเถอะน้องฟ้า
ออกไป
ไปกันแม่
ไปค่ะแม่ลูกไปไป
จำไว้นะคะ วัตถุสิ่งของ ยานพาหนะทุกอย่าง ไม่ได้มีไว้ใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อดูถูกคนอื่นนะคะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ หนูฟ้า <laughs> ไม่ใช่ค่ะ หนูฝน นางสาวสร้อยฝนอ่อนอุดมค่ะ เป็นคนกรุงเทพ ปกติจะชอบเล่นเป็นบทแฝดค่ะ บางทีก็เป็นแฝดดี บางทีก็เป็นแฝดร้ายค่ะ ประจำอยู่ที่ช่อง ซี บี เอ็ม Film แล้วก็ Lovely Family TV ค่ะ บ๊ายบาย อันนี้คือกินได้ยังอ่ะ อ๋อโอเค กินต่อ